สวัสดีค่ะ สวัสดีร้านจันเซอร์วิสนะคะ ลูกค้าร้านจันเซอร์วิสทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันแต่เช้าหน่อยค่ะ เพราะว่าใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะเดินทางกลับบ้านสงกรานต์แล้วนะคะ เรามาย้ำชุดโปรโมชั่นอีกทีหนึ่งจะบอกว่าหลายวันที่ผ่านมาออกดีมากๆเลยนะคะ แต่เราไม่ได้มีโอกาสให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะคะ แล้ววันนี้ ขออนุญาตพามาตอกย้ำโปรโมชั่นเด็ดๆดีๆกับร้านจันเซอร์วิสนะคะ ที่ราคาลูกค้าเอื้อมถึงได้ล้อป้ายแดงแม็กใหม่ยางใหม่ชุดโปรโมชั่นของเรานะคะ เริ่มต้นด้วยตัวนี้เลยนะคะ นี่เลยพี่ โตโยต้านะคะ เดิมของท่านมาขอบเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ เดิมอาจจะมาเป็นขอบ 15 16 17 วันนี้อัปเกรดเป็นขอบ 18 และพร้อมยางมอนสเตอร์ตัวราคาโปรที่เราจัดโปรและออกดีมากๆเลยนะคะว่าจะเป็นยางเปล่าที่ลูกค้าเลือกมาเปลี่ยนนะคะ เป็น Monster AT3 ตัวนี้นะคะ ด้วยดอกที่สวยงามนะคะ แล้วก็เกาะถนนดีเยี่ยมของมอนสเตอร์ แล้วก็มีประกันให้ 120 วันนะคะ ทุกกรณีตำแตกกระแทกบวมทุกอย่างที่ลูกค้าไปต่อไม่ได้ ทางเราเคลมให้ฟรีนะคะ ภายใน 120 วัน แล้วก็เป็นยาง 265 60 18 ตัวนี้เลยกับล้อ Toyota Fortuner นะคะ สีโครเมียมแบบนี้เลยนะคะ มาได้เลยค่ะ มีให้เลือกเยอะเลยตัวนี้เราจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ 23,000 บาทนะคะ ยังไม่รวมเทิร์นล้อเก่าของท่านล้อเก่าของท่านมีราคามาเทิร์นได้หน้างานเลยนะคะ จัดโปรออกดีมากๆเลยเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานะคะกับ ล้อ Fortuner ตัวนี้ชุด 1 ชุดนะคะ ต่างจังหวัดเราก็จะส่งให้ลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมาไม่เป็นไรค่ะ เราจะส่งให้ถึงที่นะคะ อาจจะตอบช้านิดนึงนะคะเผอิญ แอดมินลาเดี๋ยวจะมีการตอบเพจลูกค้าทยอยตอบให้เรื่อยๆนะคะ แต่วันนี้เราพามาดูโปรโมชั่นก่อนลูกค้าเห็นลูกค้าแคปหน้าจอทัก Facebook มาใน inbox ของเราได้เลยค่ะ จันเซอร์วิสยางป้ายแดงนะคะ แล้วก็จะมีตัว D-Max อีกหนึ่งตัวนะคะ ตัว D-Max ที่เราโปรโมชั่นกันไป ยกชุดเลยเนี่ยจะอยู่ที่ 19,000 บาทยังไม่รวมเทิร์นนะคะ เป็นขอบ 18 กับยางมอนสเตอร์เช่นเดียวกันค่ะ ไปเดี๋ยวพาไปดูหลังบ้าน อันนี้รอใส่นะคะ เป็น Monster AT3 ยางเปล่า ยางเปล่าอย่างเดียวเนี่ยเราขายอยู่ที่ 13,200 บาทนะคะ สี่เส้นพร้อมติดตั้งเลยเฉพาะยางอย่างเดียวนะ นี่เลยค่ะมา กับล้อโปรโมชั่นกับ D-Max นะคะขอบ 18 เป็นสีบรอนซ์นะคะกับยาง Monster AT3 ยางตัวใหม่ยางปี 22 นะคะ จะอยู่ที่ 19,000 บาทยังไม่รวมเทิร์นนะคะ โอตอนนี้ EK พัน185 654 นะคะคุณครูหมูจะอยู่ที่4เส้นพร้อมติดตั้งเลยนะคะใส่ถอดถ่วงตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยอยู่ที่ 5,200 บาทค่ะ นี่เลยกับตัวนี้เลยนะคะ ต่างจังหวัดนะคะเราจะส่งได้นะคะทัก inbox ทักเพจเข้ามาเลยแล้วก็มีอะไรใหม่นะคะมีอะไรใหม่เข้ามาเดี๋ยวพามาดูกัน กับยางป้ายแดง265 657นะคะก็ยังมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะคะที่ขาดไปสักระยะหนึ่งนะคะเป็นยางเปล่าอย่างเดียว265 657นะคะสวยแบบนี้เลย4เส้นนะคะแต่เป็นยางปลายปี21นะคะลูกค้า4เส้นจะอยู่ที่ 15,500 ร้านจันเซอร์วิสพร้อมติดตั้งตั้งศูนย์ถ่วงล้อให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ สำหรับตัวนี้เป็นล้อ MU-X ขอบ 18 นะคะจะอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะเป็นล้อขอบ 18 MU-X พร้อมยางปี 22 265 60 18 ท่านใดถึงระยะเวลาเปลี่ยนยางแล้วนะคะเดิมของท่านใช้255 60 18 นะคะวันนี้ท่านใช้265 60 18 ได้เลยนะคะไม่ต่างกันเท่าไหร่หรือท่านตั้งใจที่จะเปลี่ยนแม็กพร้อมยางก็ถูกกว่าซื้อยางใหม่สี่เส้นเป็นทางเลือกที่ดีในยุคเศรษฐกิจแบบนี้นะคะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับลูกค้าที่จะเปลี่ยนยางอย่างเดียวเรามียางป้ายแดงพร้อมบริการนะคะอย่างเช่นยางเปล่าสีเส้นนี้นะคะทางร้านจัดโปรอยู่ที่ 19,500 บาทพร้อมติดตั้งนะคะยางเปล่าสีเส้นเบอร์265 60 18 Bridgestone นะคะปี 22 พร้อมติดตั้งเลยสวยแบบนี้เลยนะคะมาเลือกเอาที่ร้านจันเซอร์วิสเลยค่ะอยู่ที่ 19,500 บาทนะคะหรือว่าจะเป็นตัวโปรโมชั่นล้อขอบ 17 พร้อมยางนะคะล้อขอบ 17 พร้อมยางตัวนี้ก็ออกดีมากๆเช่นเดียวกันนะคะเป็นล้อ D-Max ขอบ 17 ค่ะกับยาง Bridgestone 255 657 นะคะ นี่เลยสวยมากๆเลยนะคะมีสีมีตุ่มครบชัดเจนตัวนี้โปรโมชั่น turn ล้อเก่านะคะจ่ายเพิ่มอยู่แค่ 16,500 บาทแต่ถ้าเป็น Dunlop ล่ะ โคตรถูกเลยลูกค้าถ้าเป็น Dunlop นะคะเป็นยางปี 22 เช่นเดียวกันนะคะแม็กตัวนี้เลยนะคะกับยาง Dunlop turn ล้อเก่าลูกค้าจ่ายแค่เพียง 13,000 บาทเท่านั้น เอาล้อเก่าล้อเดิมที่เป็นยีสูของท่านไม่ว่าจะเป็นขอบ 16 ซึ่งหายางยากอยู่แล้วนะคะเป็นขอบ 16 หรือขอบ 17 เดิมที่ใส่อยู่มาแลกตัวนี้ไปนะคะ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ถอดถ่วงนะคะน็อตล้อแผ่นมิเนียมเราแถมให้เรียบร้อยกับ Dunlop จะอยู่ที่ 13,000 บาทถ้วนนะคะนำล้อเก่าล้อเดิมของท่านมาแลกซื้อค่ะ โปรนี้ก็ยังออกดีเช่นเดียวกันนะคะ ลงใหม่เยอะมากๆ หรือจะเป็นตัวนี้ค่ะ เป็นล้อรีโวนะคะ เป็นล้อรีโวตัว Prerunner ตัวใหม่นะคะ ตัวนี้มาพร้อมยางยังเป็นปี 21 อยู่นะคะ จะอยู่ที่ยกชุดเลยอยู่ที่ 27,000 บาทถ้วนนะคะ มาดูความสวยของยางได้ นี่เลย สวยแบบนี้เลยนะคะ เป็นล้อขอบ 18 ของตัว Prerunner ตัวใหม่นะคะบอกท่านใดอยากอัปเกรดเปลี่ยนล้อเปลี่ยนแม็กเป็นยางมาที่นี่ได้เลยนะคะ มีให้เลือกอยู่หลายลายเหมือนกันนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมาพร้อมยางมิชลิน อ๋อ เป็นยางปี 22 แล้วค่ะ พร้อมยางมิชลินตัวนี้จะอยู่ที่ 30,000 ถ้วนนะคะ นี่สวยแบบนี้เลยค่ะล้อ Prerunner กับยางมิชลินนะคะ เมื่อวานลูกค้าถามมาเป็นตัว Fortuner กับยาง Bridgestone ถ้าเป็นตัว Fortuner กับยาง Bridgestone จะอยู่ด้านนี้ค่ะ นี่ค่ะ เป็นล้อ Fortuner ขอบ 18 นะคะ แล้วเป็นยาง 265 60 18 และเป็นยางปี 22 ค่ะ ด้านนี้เลยนะคะ ความสวยของยางไม่ต้องพูดถึงค่ะ นี่สวยอยู่แล้วค่ะ มีสีมีตุ่มเหมือนท่านได้ยางใหม่ดีๆนี่เองนะคะ ยกชุดนี้แม็กพร้อมยางจะอยู่ที่ 30,000 ถ้วนนะคะ แล้วก็มีตัวลูกค้าถามหามาเยอะมากไททันเข้าแล้วค่ะลูกค้า ไททันเป็นไททัน ไททันพัดหน้าตัวสูงนี่เลยค่ะ แม็กพร้อมยาง Bridgestone ปี 22 นะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ 25,000 บาทค่ะสำหรับล้อมิซูไททันกับยาง Bridgestone นะคะ และเป็นยางปี 22 ด้วย นะคะ จะอยู่ที่4เส้นแม็กพร้อมยางนะคะกำลังเก็บเข้ามาอยู่ที่ 25,000 บาทค่ะ แล้วก็มีของไม่เยอะนะคะ เข้ามาอย่างละชุด 2 ชุดเอง แล้วก็เป็นขอบ 17 นะคะ ขอบ 17 ยังเป็นปลายปี 21 อยู่ค่ะสำหรับมิซูไททันท่านใด <coughs> ขออภัยอ่ะท่านใดที่ไม่ชอบใส่ใหญ่ไปนะคะ จะไปใส่ขอ 17 ก็ได้ เดิมท่านมาเป็น 16 ใส่ 17 ก็ได้นะคะ ตัวนี้มาพร้อมยาง Bridgestone เช่นเดียวกันค่ะ สวยๆเลยนะคะ เป็นยางปลายปี 21 ยางคู่ตัวเขาจะมาเป็น 2 4 5 6 5 17 ค่ะ นี่ชุดนี้จะอยู่ที่ 18,500 บาทนะคะ ยังไม่รวมเทิร์นล้อเก่านะคะ ฟอร์ดรีวิวหน่อยครับ ได้ค่ะฟอร์ดตัวนี้ก็ จะมีทั้งเอเวอเรสต์ขอบ 20 นะคะ ที่อยู่บนรถอีกเยอะเลย ตัวนี้เป็นขอบ 18 18 ก็จะมีอยู่แค่ชุดเดียวนะคะ พร้อมยาง Bridgestone ปี 22 เลยจะอยู่ที่ 26,000 บาท แต่สำหรับขอบ 17 นะคะ นี่งามๆเลยแล้วเป็นยางปลายปี 21 นะคะ ชุดงามๆเลยนะคะ จะอยู่ที่ 18,500 บาทยังไม่รวม turn ล้อเก่านะคะสำหรับ Ford XLT ขอบ 17 นะคะ XL Plus จะมีอยู่แค่ชุดเดียวชุดนี้เลย พร้อมยาง Dunlop 255 70 16 นะคะ แล้วก็จะเป็นตัว เอเวอเรสต์อยู่บนรถค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะกำลังลง แต่วันนี้สำหรับลูกค้าท่านใดที่หาล้อ MU-X ขอบ 20 อยู่นะคะ MU-X ขอบ 20 เข้าแล้วค่ะ ตัวนี้มาเป็นยาง Bridgestone นะคะ MU-X ขอบ 20 พร้อมยาง Bridgestone งามๆแบบนี้เลย นี่สวยมากๆเลยและได้ยางปี 22 นะคะ ยกชุดตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ 29,000 บาท ยังไม่รวม turn ล้อเก่านะคะ มีกันอยู่ 2 ชุดแล้วกำลังจะเข้ามาอีก 2 ชุดนะคะสำหรับล้อ MU-X ขอบ 20 ค่ะ ท่านใดดูราคาไม่ทันนะแคปหน้าจอทักมาถามใน inbox ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบให้นะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่หาล้ออเมร่าอยู่ค่ะล้ออเมร่าเข้าแล้วนะคะ พร้อมยางดันลอป195 65 15 ยางเบอร์นี้ใส่ รถเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นรถ แท็กซี่ตัวเก่านะคะ แล้วก็อเมร่าแล้วก็รถรุ่นใดที่ใส่ 195 65 15 นะคะ เข้าแล้วนะคะ ตัวนี้ถ้ายกชุดเลยเนี่ยเป็นยางดันรอบปี อ๋อ 22 แล้วค่ะลูกค้า เป็นยางปี 22 นะคะท่านนี่ สวยแบบนี้เลย สวยมากๆเลย เป็นล้อถอดศูนย์แบบนี้เลยนะคะ จะอยู่ที่ 10,000 ถ้วนค่ะ ล้อแม็กอาเมล่าพร้อมยางดันลอปปี 22 จะอยู่ 10,000 ถ้วน เอ๊ะเหมือน Bridgestone จะมาชุดเดียวใช่ไหมช่างเคน
ครับผม
ตัวนี้เป็นอาเมล่ายาง Bridgestone นะคะ ตัวนี้เป็นอาเมล่ายาง Bridgestone นะคะ จะอยู่ที่ 11,500 บาท แล้วก็มีเข้ามาชุดเดียวยางเปล่าที่ลูกค้าท่านใดสั่งไว้ ยางเปล่า Bridgestone 195 65 15 เข้าแล้วนะคะสีเส้นยางเปล่าสวยแบบนี้เลยจะอยู่ที่ 8,500 บาทนะคะสำหรับยางเปล่าอเมล่า195 65 15 Bridgestone นะคะ เป็นยางปีอะไรเอ่ยอ๋อเป็นยางปี 21 ปลายปีค่ะ ปี 21 ปลายปีนะคะสำหรับยาง Bridgestone แล้วก็ ท่านใดใช้เก๋งอยู่นะคะ เก๋งตัว เขาเรียกมิซูยางเดิมเขาจะเป็น165 65 14นะคะ ตัวนี้เป็นยางปลายปี 21 นะคะ แล้วก็เป็นยาง Bridgestone ยางใหม่ตกเบิกเนี่ยยางใหม่อยู่ที่หมื่นทั่วแต่วันนี้ ยางเปล่า4เส้นสำหรับ165 65 14 Bridgestone นะคะ อีโคเปียตัวนี้จัดยางเปล่านะคะ ให้อยู่ที่ 5,500 บาท สวยแบบนี้เลย มีกันอยู่ 3 ชุด 5,500 บาทสำหรับยางเปล่า Bridgestone 165 65 14 นะคะ ท่านใดใช้เก๋งมิซูมิลาดแอททาดนะคะ นี่เลย นะคะมิซูมิลาดแอททาดที่ใช้ยางเบอร์ 165 65 14 นะคะ มีของเข้ามาอยู่ 3 ชุดค่ะ แล้วก็มีฟอร์ดนะคะ เป็นฟอร์ดเอเวอเรสต์ เป็นฟอร์ดเอเวอเรสต์ตัว ธรรมดากับตัวสปอร์ตนี่มีเข้าอยู่ แล้วก็มีอยู่ประมาณ น่าจะ3ชุด มีสปอร์ตมาชุดเดียวใช่ไหม แล้วก็ธรรมดา2โอเค เป็นสปอร์ตนะคะ เป็นตัวสปอร์ตของเอเวอเรสต์ขอบ 20 นะคะ จะเข้ามา1ชุดนะคะ แล้วก็เป็นตัว ธรรมดานะคะ ที่เป็นตัวหน้าเงา ตัวนี้ก็มา2ชุด ยังราคาโปรให้ลูกค้าเหมือนเดิม ค่ะ เข้ามาได้เลยนะคะ อยู่ที่ 23,000 บาทนะคะ เป็นโปรที่ลากจากเดือนแห่งความรักของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ เป็นเอเวอเรสต์ขอบ 20 นะคะ พร้อมยางกู๊ดเยียร์265 50 20 ตัวนี้เป็นยางปี 21 นะคะ เข้ามาได้เลยอยู่ที่ 23,000 บาทนะคะสำหรับล้อก็เป็นล้อถอดศูนย์อยู่แล้วนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มีสีมีตุ่มครบนะคะสำหรับตัวนี้ถ้าเป็นตัวสปอร์ตเนี่ย ตัวสปอร์ตก็อยู่ประมาณเดี๋ยวจะดูราคาก่อนไม่แน่ใจว่าลงหรือยังนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรูปภาพอัปเดตนะคะ เป็นภาพนิ่งให้ทาง Facebook นะคะแฟนเพจจันเซอร์วิสยางป้ายแดงได้ดูกันนะคะ ตัวไหนที่เราไม่ได้แจ้งราคาไปเดี๋ยวเราค่อยๆทยอยลงราคาให้ลูกค้านะคะ หรืออยากถามมาเป็นการส่วนตัวแล้วก็ทักมาถามได้เลยค่ะที่เพจ Facebook จันเซอร์วิสยางป้ายแดงนะคะ แล้วก็ตัวนี้ไม่แน่ใจล้อนิสสันอะไรนะคะเพิ่งเห็นเหมือนกัน เป็น5รูน่าจะ5รู114นะคะ เดี๋ยวมาอัปเดตกันในรูปภาพนิ่งนะคะใน Facebook แล้วก็ ทยอยลงเรื่อยๆสำหรับยางเปล่า ท่านใดบอก ไม่อยากได้แม็กอยากได้แต่ยางนะคะ ยางเปล่ากู๊ดเยียร์265 50 20 ตัวนี้ยางเปล่าสีเส้นเราจัดโปรโมชั่นพร้อมติดตั้งอยู่ที่ 18,000 บาทนะคะ ลูกค้าบอกอ่านคอมเมนต์หน่อย รีวิวฟอร์ดรีวิวไปแล้วค่ะแล้วก็265 50 20นะคะมีค่ะเป็นยางเปล่ากู๊ดเยียร์ก็มีนะคะถ้าเป็น Bridgestone จะอยู่ที่ 22,000นะคะ ยางเปล่าสีเส้น Bridgestone ล้อดำเงาอีซูปี22มีค่ะลูกค้ากับยางโอตานินะคะ255 50 18มีค่ะเดี๋ยวลูกค้าทัก inbox มาได้เลยนะคะเดี๋ยวเราแจ้งราคาไปพร้อมรูปนะคะ สนใจลูกค้าทัก Facebook เข้ามาได้เลยค่ะหรือไม่ก็มาที่ร้านเราได้เลยนะคะเรามีหมุดปักไว้ที่จันเซอร์วิสค่ะ นะคะ จันเซอร์วิสยางป้ายแดงค่ะ215 70 15มีค่ะ215 70 15เป็น Bridgestone นะคะเดี๋ยวอ่านรีวิวแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวพาไปดูทีละตัวเลย215 70 15 Bridgestone นะคะยางเปล่าสี่เส้นเนี่ยพร้อมติดตั้งจะอยู่ที่ 8,500 บาทนะคะ นี่เลยเป็นยางปี22ค่ะ
ยางป้ายแดงยางจากโรงงาน ถ้า
245 65 17เหรอคะลูกค้าเห็น245/17
15,000เท่าไหร่เจ๊
อะไรนะคะ
265 65 17ถ้าถอดจากป้ายแดงเท่าไหร่นะ
ป้ายแดง265 65 17อยู่ที่ 15,500 บาทค่ะ
10,000
ลูกค้าเลือกเอาได้เลย
ถ้า เลือกป้ายเอาจากโรงงานเนี่ยเนาะสวยดี
แต่เป็นยางปลายปี21นะคะ
ฮะ ปี22เนี่ยเจ๊ไม่เป็นไร
ล้อกระทะ 5รูใส่ยางกระบะ5รูใส่รถอะไรคะลูกค้ามันมีรถตั้งแต่ไมตี้ถึงโตโยต้ามิซูนะคะแจ้งนิดนึงเนาะเราจะได้แจ้ง ได้เนาะเป็นตัวไหน
เดี๋ยว ปิดต้นปลายปียางปี22นี่แหละ
ค่ะไงลูกค้าทักเข้ามาได้นะคะที่ Facebook จันเซอร์วิสยางป้ายแดงหรือไม่ก็ลูกค้าสะดวกเข้ามาที่ร้านนะคะมาเลือกชมนะคะมาเลือกชมมาเลือกล้อที่ลูกค้าถูกใจนะคะถูกใจแล้วก็บริการกันไปนะคะถ้าถูกใจตัวไหนก็เลือกแล้วก็ทางร้านก็บริการให้เรียบร้อยนะคะเราบริการด้วยความสบายใจนะคะถ้าถูกใจ นะคะถูกใจก็คือแลกซื้อแลกขายกันนะคะเราไม่สามารถที่เราจะเอาเงินจากกระเป๋าลูกค้าออกมาให้เราได้ถ้าลูกค้าไม่เต็มใจนะคะขอบคุณลูกค้ามากๆที่ติดตามนะคะสิ่งใดถูกใจท่านก็แลกซื้อแลกขายกันไปแล้วก็มีระยะเวลาการใช้งานมีใบรับประกันให้ลูกค้าเรียบร้อยนะคะมีบริการหลังการขายสับล้อถ่วงล้อฟรีตามระยะนะคะดูแลกันไม่ขาดอยู่แล้วค่ะค่ะท่านใดสะดวกเข้ามาที่ร้านก็เข้ามาได้เลยนะคะโอเคเดี๋ยวอาจจะเป็นตอนเย็นหรือเป็นวันพรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวถ้ามีตัวไหนลงมาใหม่เดี๋ยวขออนุญาตมาอัปเดตให้ลูกค้าได้ชมนะคะแล้วตัวไหนจัดโปรราคาถูกมากๆยังไงเดี๋ยวลูกค้าติดตามทางเพจ Facebook เราไว้นะคะจันเซอร์วิสยางป้ายแดงเดี๋ยวรอบหน้าเรามาอัปเดตให้ใหม่ค่ะ